สวัสดีครับเพื่อนๆชาวเกมพิชิตอาณาจักรสามก๊กนะครับ แล้ววันนี้ผมก็ อาจจะมาตอบตอบคอมเมนต์จาก เพื่อนในเกมนะครับท่านหนึ่งซึ่งผมลืมนะครับ ก็จริงๆแล้วก็ จำได้แหละแต่ว่าไม่มีโอกาสที่จะมาทำนะครับเกี่ยวกับ คลิปเขาถามมาว่า พอมีทัพไหนที่สามารถ จะชนะทัพ ทัพขงเบ้งได้บ้างนะครับในระดับนายกเขตนะครับ วันนี้ผมก็อาจจะยังไม่รีวิว ขุนพลทีม limited นะครับทีมใหม่นะครับเพราะว่า ผมอยู่นายกเขตซึ่ง มันยังไม่สามารถที่จะรีจิตได้นะครับเพราะว่าจิตผมเนี่ยมันก็ ยังไม่พอนะครับเนี่ยเนี่ย ยังไม่พอที่จะอัพทัพนะครับแต่ก็ได้เซตทัพเอาไว้เรียบร้อยแล้วแหละก็ ก็พยายามจะจัดทัพแต่ว่ามันยังไม่สามารถที่จะลองได้นะเพราะว่า มันยังไม่ได้อัพดาวนะครับขุนพล วันนี้ก็เลยจะมาทำคลิปรีวิวเกี่ยวกับทัพเนี่ยทัพรู้ทันนะครับกบฏจงโฮยนะครับซึ่ง บางโอกาสบางสถานการณ์เนี่ยผมเองเนี่ยผมก็ใช้ในการไปชนกับทัพเบ้งนะครับซึ่ง ไม่ว่าจะเป็นเบ้ง ทัพไหนอาจจะเล่นเบ้งไตเกียวแล้วก็หวังยนจีหรือว่าจะเป็นเบ้งไตเกียวแล้วก็ซูมาอี้นะครับ มันก็ที่จะสามารถ สู้ได้นะครับแต่บางสถานการณ์มันก็อาจจะแพ้แต่ก็อาจจะทำให้ตอดได้ถ้าว่าแบบเล่นในตำแหน่งนายกเขตอาจจะเจอผู้เล่นที่ สายดองนะครับดองแล้วก็ตั้งทัพเบ้งเอาไว้ เมืองสุดท้ายนะครับซึ่งเราไม่สามารถที่จะใช้ทัพไหนตีแตกนะครับก็จะใช้วิธี ทัพรู้ทันเนี่ยทัพกบฏจงโฮยเนี่ยในการตอดก็ได้นะครับแล้วค่อยส่งทัพเบ้งของเราเนี่ยไปชนก็ได้เพราะบางทีเนี่ยเบ้งเราไปชนเขาเราก็สู้เขาไม่ได้นะครับเพราะว่าบางทีทัพเขาอาจจะของแน่นกว่าอ่ะเดี๋ยวเรามาดูการทำงานของทัพนี้นะครับอ่าอย่างทัพนี้ skill ทีมเขาเดี๋ยวเรามาดู skill ทีมก่อน อ่า skill ทีมเนี่ยเมื่อกบฏจงโฮยเนี่ยครบนะครับอ่าครบหกตัวนะครับเนี่ย อ่าก็จะมีโอกาสรู้ทันเพิ่มขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งถ้าเราสามารถที่จะหาม้าวิเศษเป็นม้าที่ว่าเพิ่ม status รู้ทันก็จะดีดีขึ้นอีกนะครับเนี่ยเรามาดู status ของอ่ะอย่างตัวนี้ อ่า ในตำแหน่งนายกนี่มันยังไม่มีเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ขึ้นใช่ไหม อืมอ๋อใช่ใช่เพราะว่าไม่ได้เราไม่ได้อัพพวกธาตุพวกแล้วก็ม้ายังไม่มีม้าวิเศษมันก็เลยไม่มีแต่ที่แน่ๆคือโอกาสรู้ทันนะ ของทีมเนี่ยอ่ะตรงเนี้ยเราได้ละ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มาดูพรสวรรค์เนี่ยพรสวรรค์เนี่ยถ้าว่าในตำแหน่งเทศมนตรีเนี่ยอัพสี่ดาวใช่ไหมเราก็จะได้ตัวนี้เพิ่มขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ตอนนี้ในในตำแหน่งนายกเนี่ย เราก็ใช้แค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เกือบครึ่งแล้วอ่ะบางตัวมันก็จะมีเลยครับเนี่ยรู้ทันตรงเนี้ยสามดาวเราก็จะมีรู้ทันเพิ่มแล้วอ่าเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ก็ถือว่าโอกาสรู้ทันค่อนข้างที่จะสูงนะครับแต่เราก็พยายามหาของใส่ให้มันแน่นให้เป็นของทองไปก่อนแต่ทีนี้ทัพเนี่ยผมไม่ค่อยได้ใช้นะครับ ก็ก็เลยไม่ได้ จัดเต็มอะไรมากนะครับเนี่ยก็ยังขาดอยู่อย่างขุนพลรองตรงนี้ก็ยังไม่ได้ใส่ของอยู่หาของให้ใส่ก่อนแป๊บนึง ใส่ดาบไปเลยดาบทองไปเลยนี่บวกหนึ่ง ชุดเกราะเอาใส่นี่ไป เนี่ยคือว่าผมก็ยังไม่มีของใส่นะครับ แต่เนี่ยมันก็ยังขาดอยู่นิดนึง นี่ ขาดอะไรเอามาใส่ ขาดพัด โอเคไม่มี อ่ะเดี๋ยว เรามาดู การทำงานก่อน skill ก่อนอย่างซูมาเจียวเนี่ยผมใช้เพราะว่า อ่า skill เขาเนี่ยเป็นการทำให้ขุนพลฝ่ายเราเองเนี่ยรับ damage นะครับลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเนี่ยก็คือ ทำให้ศัตรูเนี่ยโจมตีเราลดลงอ่า damage กลเราลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะโดน damage ศัตรูได้แค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเนี่ยสร้าง damage กายต่อศัตรูทั้งหมด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ทำให้เขาดำเนินการสิ้นปัญญานะครับอ่าเป็น buff ลบนะครับอ่าเขาก็ จะสร้าง damage ใส่เราแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะทำให้อ่าขุนพลของเราเนี่ย โดน damage เบาลงนะครับอ่ะต่อมาเป็นซูมาสูนะครับก็จะสร้าง damage กลยุทธ์ต่อศัตรูแถวหลังนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ทำให้ไม่สามารถฟื้นฟูกำลังทหารได้ อันนี้ก็จะเหมือน ประเภททหารไล่หมดนะครับก็คือ ศัตรูจะไม่สามารถฟื้นฟูได้ ซึ่งทัพเบ้งเนี่ยจะมีไตเกียวในการเพิ่มกำลังทหารใช่ไหมครับแล้วซึ่งเพิ่มบ่อยมาก หรือถ้าใส่หวังยวนจีมาแทนซูมาอี้มันก็จะมี skill เพิ่มทหารอีก ซึ่ง บางทีเราโดน skill เบ้งเนี่ยตายยกทัพแล้วเลือดเขายังไม่ลดเลยนะครับทหารเขายังไม่ลดเลย ผมก็เลยใช้ซูมาสูในการ ยับยั้งนะครับการเพิ่มกำลังทหารนะครับต่อมา เป็นเรียวหัวนะครับก็ ให้ฝ่ายศัตรูทั้งหมดเช่นกันนะครับไม่สามารถดำเนินการเพิ่มทหารได้ต่อเนื่องสองครั้งแล้วก็ติดพิษนะครับซึ่ง damage พิษเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะสำคัญนะครับเพราะว่า บางทีเราตี เราออก skill เนี่ยใส่เบ้งไตเกียวหรือว่าซูมาอี้ไม่เข้านะครับเราก็ใช้ damage ตอนจบรอบนะครับก็คือ damage ของพิษนะครับในการ โจมตีหรือว่าลดกำลังทหารนะครับอ่ะก็ประมาณนี้นะครับต่อมา ผมก็จะใช้ อุ๋ยกวนนะครับก็ สร้าง damage นะครับปริมาณกำลังทหารที่เป้าหมายสูญเสียไปแล้วนะครับอ่ะอันนี้ก็สมมติว่าทหารเขาโดนเพราะว่าผมจะใช้ combo กับอันนี้เนี่ย กาอุนนะครับกาอุนจะเป็นการ สร้าง damage ปริมาณกำลังทหารปัจจุบันของเป้าหมายนะครับก็คือเนี่ย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยสมมุติว่า ขุนพล มีกำลังทหาร หนึ่งหมื่น นะครับกาอุนก็จะโจมตีใส่ศัตรูนั้น เก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับก็คือ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่ะสมมติมีหนึ่งร้อยก็จะโจมตี เก้าสิบเก้า นะครับ damage แต่ทีนี้มันก็ขึ้นอยู่ว่า ขุนพลตัวนั้นเนี่ย พลังป้องกันต้านทานอะไรมี แค่ไหนนะครับอ่ะ ก็อย่างติโจมตีซูมาอี้นี่ก็อาจจะลดลงครึ่งหนึ่งนะครับอาจจะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อาจจะเหลือสักประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าอะไรประมาณนี้นะครับก็อาจจะแต่ถ้าเป็นตัวอื่นก็คือเลือดเหลือหนึ่งแน่นอนนะครับเลือดเหลือหนึ่งทันทีนะครับอ่ะอันนี้กาอุนก็จะเป็นตัว damage หลักในการตอดนะครับ อ่ะต่อมาก็จะเป็นโจโฉนะครับเนี่ยอ่ะโจโฉ โจโฉนี่ก็จะใช้ อ่า damage โจมตีสวนเรื่อยๆครับเมื่อโดน damage โจโฉโจโฉก็จะใช้ skill ทะลุนะครับในการโจมตีสวนสวนไปเรื่อยๆนะครับอ่ะ ส่วนแถวหลังนี้ก็ ไม่มีอะไรนี่ก็เสริมให้มันไอ้นี่แต่เพราะว่าขุนพลในทีมกบฏจงโฮยเนี่ยมันมีอยู่แค่นี้แหละครับอ่ะ อันนี้ผมก็จะมามีเพราะมันมีรู้ทันผมก็ใส่ไปให้มันเต็มเก้าทัพนะครับอ่ะเรามาดูทัพเบ้งนะครับเนี่ยอย่างทัพเบ้งผมเนี่ยก็ อ่าเดี๋ยววันนี้จะมาลองทุกรูปแบบเลยนะครับเนี่ยอย่างทัพเบ้งผมค่อนข้างที่จะเต็มสูบเลยนะครับเนี่ยของทั้งขุนพลรองทั้งขุนพลหลักเบ้งก็มีอาวุธเฉพาะด้วยม้าวิเศษอ่ะเดี๋ยว เรามา ลองดูนะครับว่า ทัพ รู้ทันกบฏจงโฮยสามารถที่จะ สู้กับทัพเบ้งได้ไหมเดี๋ยวผมลองเป็นเบ้งกับอ่าหวังยนจีด้วยนะครับเดี๋ยวมาดู อ่า ถ้าเป็นหวังยนจีเนี่ยในตำแหน่งนายกเขตเนี่ยค่อนข้างที่จะง่ายนะครับค่อนข้างที่จะง่ายอ่าเดี๋ยวเรามา ไอตัวไอตัวนี้ผมไม่ได้อัพด้วยเนี่ยจงโฮยไม่เป็นไรอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ นี่ครับอุนยิงนะครับเนี่ยเบ้งนี่คือว่าเลือดเหลือทันที อ่าต่อมาก็จะใช้เดี๋ยวรอเร็วว่าออก skill พิษนะครับ แล้วก็รอจูอ่าจูกัตสุเนี่ยออก อ่าห้ามกำลังทหาร ทัพนี้ค่อนข้างที่จะรู้ทันบ่อยนะครับ จูกัตสุออก skill ช้าเหลือเกิน จะตายแล้ว ตายแล้วไม่เป็นไรยังเหลือเรียวหัวอยู่ เรียวหัวต้องทำงานแล้วนะใกล้แล้วตอนนี้โทสะเต็มแล้ว รอจังหวะ โอเคติดพิษแล้ว ตอนนี้ก็ไม่สามารถฟื้นฟูกำลังทหารได้แล้ว กาวินตายจบเลย ไม่เป็นไรเรารอ damage พิษนะครับทำงาน ได้มาหน่อยหนึ่งโอเค ตอนนี้เหลือ เหลือเหลือ น่าจะ น่าจะไม่รอดละเดี๋ยวรอดู โอเค โอเค จูกัตสูผมมันออก skill ชาร์ปนิดนึงทำให้ช่วงแรกๆเนี่ย เบ้งมัน เพิ่มเพิ่มทหารจนเต็มนะครับ เท่ากับว่ากาอุนออก skill แรกไปนี่ก็แทบจะเสียศูนย์เปล่านะครับแต่ก็ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับก็คือเนี่ย ถ้าเจอสถานการณ์ที่เขาตั้งทัพนี้เป็นทัพสุดท้ายแล้วเขาทิ้งจอไว้นะครับเราก็สามารถใช้ทัพอ่าเนี่ยสามารถที่จะอ่าตอดได้นะครับตอนนี้เขาก็เหลือเบ้งแค่ตัวเดียวทีนี้เราก็ใช้ทัพเบ้งเราเข้าไปเล่นนี่ก็ชนะนะครับเพราะเขาเหลือแค่ตัวเดียว นะครับแต่ทีนี้ จริงๆแล้วมันก็ยังมีทัพอื่นอีกนะครับมันก็จะมีวิธีการผสมทัพแต่ทีเนี้ย ในตัวนายกเขตเนี่ยขุนพลผมเนี่ยมันก็ยังไม่มีนะครับอีกอย่างในตำแหน่งนายกเนี่ย มันก็ไม่ค่อยมีตัวที่แบบสามารถที่จะ แก้ทางได้นะครับอ้าวอันนี้ก็ชนะนะครับก็ถือว่าทัพนี้ก็ผ่านนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูอีก ทัพหนึ่งนะครับเป็นใช้อ่าซูมาอี้นะครับอ่า ซูมาอี้ ทัพเติมเลยปุ๊บลอง ทัพเบ้งผมตอนนี้ในตำแหน่งนายกก็ตอนนี้ก็บวกสามทุกตัวนะครับทั้งเบ้งไตเกียวแล้วก็ซูมาอี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาลุ้นเอาว่ารอบนี้ทัพจงโฮยอ่ะกบฏจงโฮยเราจะเอาชนะได้ไหมหรือว่า นี่เรียบร้อยติดสถานะ ไล่มนไปแล้วนี่ติดพิษไปกะอุนยิงไงไหม อ่าโดนพิษไปด้วยอ่าซูมาอี้ตายแล้วไม่เป็นไร ตอนนี้ยังติดสถานะ ไล่มนอยู่นะครับ อ่าห้ามเพิ่มกำลังทหาร โอกาสนี้ก็ต้อง ทำ damage ให้ได้เยอะๆนะครับ ก่อนที่สถานะ ห้ามเพิ่มกำลังทหารจะหมดรอบนะครับ เห็นไหมครับต่อให้ไตเกียวเนี่ยฮิวแค่ไหนเลือดก็ไม่ขึ้นนะครับนี่ตายแล้วตอนนี้เราเบี้ยงตัวเดียว แต่ ดูนี่ อืมอืมใช่ไหมครับอ่ะเดี๋ยวลองอีกรอบหนึ่งเป็น หวังยนจีอีกรอบหนึ่งนะครับ อ่ะมาดู คลิปนี้ก็อยากจะ ให้ดูหลายๆรอบหน่อยอ่าทีนี้เนี่ยถ้าว่าติดตรงนี้ก็โอเคเลยเดี๋ยวรอกาอุนยิง รอกาอุนยิงตอนนี้กาอุนอ่าโทสะเป็นสองจุดละ เดี๋ยวให้โจโซเขาส่วนกัน เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นเฉย ต้องรอเลี้ยวหัวออก สุดๆได้หมด เอารอจังหวะกาอุนกาอุนไม่ยิงเลย เดี๋ยวรอให้จบรอบส่วนของโจโฉกับเบ้งกันตอนนี้เขาส่วนกันอยู่เพราะว่าต่างคนต่างโดน damage นี่ยิงเข้าไป เดี๋ยวหัว วีดโอ้โห โหช้าไปแต่ก็ยังทันอยู่ ยังทันอยู่ หมดแล้ว เหมือนหว่างยนจีมันจะล้างหว่างยนจีตายไปก่อน เอาไม่ทีนี้เอาไม่ หว่างยนจีเหมือนจะล้างบั๊กนะครับนี่ปุ๊บ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เดี๋ยวรอไม่รอเอาเดี๋ยวหัวตายไปแล้ว แล้วเอาตัวเราไปห้ามเลือดอะไรทีนี้ไม่มีแล้ว อันนี้น่าจะจบ อันนี้แพ้นะครับ อันนี้แพ้ไม่เป็นไรเดี๋ยวลองอีกรอบหนึ่ง มันบางทีมันแล้วแต่จังหวะด้วยนะครับว่า คุณพ้นฝั่งเราเนี่ยตัวไหนมันจะออก skill ก่อน สิ้นปัญญาไปก่อน โอเคติดพิษ อันนี้สวนแล้วสวนแล้ว สวนแล้ว เอาเรื่องตายก่อนเรียบร้อยนี่เพิ่ม แบบนี้จบครับ แบบนี้จบนี่สิ้นปัญญาไปอีกเออ ตี จะตีเบาลงนะครับถ้าว่าโดน skill สถานะสิ้นปัญญาของซูมาเจียว damage ลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เรียบร้อยจบโดนพิษตายปึ๊บ เราลองสมาอีกทีนึงเพื่อความชัวร์ ปึ๊บเฮ้ย ปึ๊บ คลิปนี้นานหน่อยก็อยากให้ดูหลายๆรอบนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ เพราะว่าโอกาสรู้ทันค่อนข้างเยอะด้วยก็ ทำให้แบบสามารถที่จะยืนได้นานนิดนึงนะครับ นี่โดนเรียบร้อยถ้าโดนอย่างเงี้ยเรียบร้อย ถ้าเลี้ยวหัวออกก่อนกาอุนนะครับเรียบร้อยแน่นอน แต่ว่ากาอุนมันยิงซูมาอี้อยู่แล้วนะครับ แล้วซูมาอี้ก็ค่อนข้างที่จะแข็งก็เลย damage กำลังทหารอาจจะได้แค่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ประมาณนะครับประมาณห้าสิบ ตอนนี้ทัพเบ้งติดสถานะไล่หมนอยู่ครับนะเพิ่มเลือดไม่ได้จนใจเจียวตาย ไม่เป็นไร เรารอ ให้โจโฉมันตอดไปเรื่อยๆ แล้วก็ให้เลียวหัวเนี่ยออก พิษนะครับออกพิษใส่ ถ้าไม่ตายก่อนนะ นี่ อืมโอ้ยเรียบร้อยอย่างนี้จบแพ้เลย อันนี้แพ้เลย แล้วตีสุมาอี้ไม่เข้าด้วย ไม่เป็นไรครับถึงแพ้ไม่เป็นไรเดี๋ยวซ้ำเข้าไปอีก ถึงแพ้นะครับเขาก็จะเหลือแค่เบ้งกับซูมาอี้ใช่ไหม เราก็ส่ง ทัพเบ้งเราไปตีอีกทีก็แตกแล้วครับแต่ถ้าว่าเจอศัตรูที่เขา เล่นนะครับที่เขายังบวกกับเราก็ก็ต้องพลิกแพลงตามสถานการณ์นะครับ บางทีเราก็ต้องทำทัพเบ้งของเราให้แข็ง เพื่อที่จะได้เอาไปชนกับเขาได้นะครับ เดี๋ยวผมก็คงจะต้องไปเบิกคนจากเจ๊ปูปูครับเพราะว่า ในแมตช์ประสุวันนี้ผมก็บวกจนแบบ หมดกลนะครับ บวกกับ ทีมกันไกลเก่านะครับซึ่งเปลี่ยนเปลี่ยนเป็น เต่าน้อยนะครับก็เดี๋ยวคงจะต้องไปเบิกกลอีกอย่างหนึ่ง วันนี้ได้มาสองหัวแต้มผมทะลุไปราชเลขาเลยก็เดี๋ยวคงจะต้องลดแต้มกลับมาประสุนะครับก็เลยเซ็งๆนิดนึงก็เลยมาเล่นตัวนายก แล้วก็มารีวิวทัพ ให้เพื่อนๆได้ดูว่าเป็นแนวทางด้วยนะครับ อันนี้ก็น่าจะแพ้ ถ้าของแน่นๆนี่ผมว่าโอกาส น่าจะได้นะครับ ของทัพเนี่ยทัพนี้ไอ้ทัพจงโหยผมแน่นๆเนี่ย ของม่วงมันยังเยอะอยู่ ถ้าว่าใช้ ใช้ชุดเกราะนะครับเป็นเกราะกัน damage กลยุทธ์เนี่ย ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับคือไม่ต้องสนใจนะครับว่าสมมุติว่าตัวนี้เป็นโจมตีกายเราจะต้องมาใส่เกราะกายไม่ใช่นะครับเพราะว่าเราใช้ตามสถานการณ์อย่างอย่างซูมาสุผมเนี่ยเนี่ยผมก็ใช้เป็นกัน damage กลยุทธ์นะครับทั้งๆที่อ๋อนี่มัน damage กลยุทธ์อยู่แล้ว มันมีโจมตีกายไหมเดี๋ยวดูกันแป๊บนึง อย่างสมมติว่าเนี่ยตัวเนี้ยอย่างตัวไหนโจมตีกายอย่างเงี้ยเราก็อันนี้ damage กล กลเอาไม่มีกายเลยเหรอ อย่างนี้ damage กายเราก็ใส่ ใส่ เนี่ยสีม่วงแต่ที่สีม่วงผมยังไม่มีไงไอ้ damage กลยังไม่มี ก็เลยใส่เกราะทองไปก่อนไอ้เกราะกายสีทองไปก่อนจริงๆแล้วเนี่ยจะแนะนำนะครับผมก็จะแนะนำให้ใส่เป็นเกราะกัน damage กลยุทธ์ให้หมดนะครับเนี่ย เราจะได้โดนเบ้งตีเบาๆด้วยเพราะว่าพวกเบ้งไตเกียวอะไรพวกนี้เขา โจมตีเป็น damage กลยุทธ์นะครับเราเราก็จะทำให้ต้านทาน damage กลยุทธ์ได้อีก นิดนึง มันก็จะทำให้เราโดน damage เบาลงแล้วก็ยืนได้นานด้วยเพื่อที่จะรอให้เลียวหัวเนี่ยออกพิษนะครับกาอุนยิงอีกรอบนึง โจโฉยิง ปล่อย skill สวนต่อไปเรื่อยๆนะครับเนี่ยทัพก็จะประมาณนี้นะครับในทีมของกบฏจงโฮจริงๆแล้วมันก็ มีหลายทัพนะครับที่สามารถเอาชนะเบ้งได้ อย่างเบ้งเฮกเนี่ยผมไม่แน่ใจนะเบ้งเฮกเนี่ยเหมือนมีอยู่ครั้งหนึ่ง ผมเคยเอาไปตีกับผู้เล่นใน map นี่แหละครับแล้ว ชนะนะครับ แต่อาจจะเป็นเพราะว่า ทัพเขาอาจจะของไม่ครบหรือว่ายังตำนานเบ้งเนี่ยยังทะลุน้อยอยู่อันนี้เดี๋ยวก็จะมาลองของผมอีกทีนะครับเนี่ย แต่ในเบ้งเฮกผมก็จะใช้ เตียวเลี้ยวด้วยนะครับ อืม อืม เรียบร้อย อืม อืม โอเคถ้าอย่างนี้ได้อยู่ โอเค จบเข้าไปเรียบร้อยครับ อีกทีหนึ่งขออีกทีอันนี้ทัพเบ้งเฮกนี่ก็ ไม่ได้อัพสองตัวนะครับอันนี้ไม่ได้อัพสองตัวในแถวที่สามเรามาดูทีนึงว่าจะต้านทานอยู่ไหม แต่บางจังหวะมันก็แพ้นะครับบางจังหวะแบบเบ้งแบบมัน เนี่ยอย่างเงี้ย เตียวเลี้ยวตายไปแล้ว แต่สถานะทรมานของทีมเบ้งเฮกก็ค่อนข้างที่จะแรงอยู่นะครับตอนจบรอบ ถ้าว่าทัพเราไม่ตายก่อน มันขึ้นอยู่กับจังหวะด้วยครับ อย่างจังหวะนี้ไม่ดีเลย เตียวเลี้ยวตำนานก็ ตายซะก่อนนะครับ แต่มันก็ยังต่อเล็กต่อน้อยได้เอามาอีกที เนี่ย ติด combo มันเลย ทำให้ skill ไตเกียวกับเบ้งมันที แต่ถ้าว่าเราเปลี่ยนเป็นชุดชุดเกาะเกาะกัน damage กลมันก็จะดีกว่านี้นะครับทำให้โดน damage เบาลง อันนี้ก็คงจะชนะนะครับ สรุปเบ้งเฮกทีมเบ้งเฮกนี่ก็พอที่จะต้านทานได้นะครับอืม อืม อ่ะโอเคเดี๋ยวมาลอง อ่ะผ่าแดงดูแต่ผ่าแดงผมว่า ไม่น่าไหวเพราะว่า อ่า ขุนพลเนี่ยค่อนข้างที่จะบางนะครับตัวจะบางแต่การแต่ skill ของทีมเนี่ย skill เผาไหม้เนี่ยค่อนข้างที่จะแรงแต่ว่า บางนะครับขุนพลตัวบางซึ่ง ตายก่อนจะจบรอบนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดู อ่ะ อันนี้ก็ยาวๆคุยกันยาวๆนะครับ ทีเดียว นะครับตัวมันค่อนข้างที่จะบาง โดนทีสองทีก็จะร่วงแหละ หาแดงก็ ใช้ไม่ได้ครับใช้ไม่ได้ นะครับ ใช้ไม่ได้เลย แล้วมันก็ ประมาณนี้ครับก็จะมี กบฏจงโฮยแล้วก็ เบ้งเฮกนะครับที่พอไปได้นะครับ ที่จะเอาชนะทัพเบ้งนะครับแล้วก็อีกทัพหนึ่งก็อีกวิธีหนึ่งก็ใช้เบ้งชนเบ้งไปเลยถ้าคิดว่าทัพเบ้งเราแข็งกว่านะครับก็ ใช้ทัพเบ้งเราชนเขาไปได้เลยนะครับอ่ะ เพราะว่าตอนนี้ผมก็มี ทีม แค่นี้นะครับมันก็ ไม่มีทีมอื่นที่จะเอาชนะทีมเบ้งได้แล้ว ของผมเองก็จะมีแค่จงโฮยกับเบ้งเฮกนะครับ อ่า สองทัพนี้ ส่วนเดี๋ยวถ้ามีทัพไหนอีก หรือว่าผมสามารถที่จะไปยืม ไปยืมทัพผู้เล่นในกลุ่มผมมารีวิวได้ผมก็เดี๋ยวจะเอามาลงครับก็คือว่าจริงๆแล้วมีผู้เล่นในทีมผมเนี่ย แนะนำมาเยอะมากเลยนะครับแต่ ในในตัวนายกเนี่ยตัวนายกของผมเองเนี่ย มันไม่มีนะครับยังไม่พร้อมอย่างจูล่งเนี่ยมันก็ทัพจูล่งอะจูล่งตำนานเนี่ยจริงแล้วมันก็สามารถที่จะเอาชนะทัพเบ้งได้นะครับ ในตำแหน่งนายกเนี่ย ไม่แน่ใจนายกหรือว่าเทศมนตรี น่าจะเทศมนตรีเพราะว่าเทศมนตรีมันมีเทพช่วยนะครับนายกก็น่าจะประมาณนี้นะครับ เนี่ยสองทัพเนี่ย หลักๆเลย เบ้งเฮกกับ อ่า กบฏจงโฮยนะครับ ก็ลองเอาไปเล่นกันจริงๆแล้วทัพนี้เขาก็เป็นทัพที่เขาฮิตกันอยู่แล้วนะครับ พวกเบ้งเฮกจงโฮยผ้าแดงต่างโต๊ะนี่เป็นทัพที่เขา เล่นกันปกติอยู่แล้วนะครับในระดับผู้เล่นที่เขาเล่นกันนานๆแล้วนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ ครึ่งชั่วโมงแล้วอ่ะ มีอะไรสงสัยก็เดี๋ยว คอมเมนต์ทิ้งไว้เดี๋ยวผมก็พยายามจะทำคลิปตอบให้เรื่อยๆนะครับ สำหรับวันนี้ก็จบไปกับ อ่ะหนึ่ง หนึ่งข้อมูลดีๆนะครับจาก MAFIA88 นะครับก็ได้ไปสองทัพนะครับที่สามารถ ที่จะต่อกรกับทัพกงเบ้งไตเกียวสุมาอี้หรือว่าหวังยวนจีได้นะครับอ่ะ สำหรับวันนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ